พอเรามาเห็นว่าโอ้โหเขาทำกับคนคนหนึ่งเนี่ย ที่ไม่มีตังค์สู้ขนาดนี้เนี่ยที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่ลูกผู้ชายแต่ตาไม่ได้มองอย่างนั้นตาว่าไม่ใช่ลูกผู้ชายคำนี้มันน้อยไปต้องบอกว่ามันไม่ใช่คน
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
ดูเขาเนี่ยมันก็สดชื่นสดชื่นแล้วอยู่ดีๆเหมือนมีคนเอาความสุขออกจากตัวเราอะ เราไม่ได้โกรธเขานะที่เขาทำแบบนั้นแต่ว่าเราอยากรู้ว่ามันเพราะเหตุใด แต่พอเรามาเห็นว่าโอ้โหเขาทำกับคนคนหนึ่งเนี่ย ที่ไม่มีตังค์สู้ขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่คนนะหลายคนมาประนามเขาว่าเขาไม่ใช่ลูก หลายคนประนามว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่ลูกผู้ชายแต่ตาไม่ได้มองอย่างนั้นตาว่าไม่ใช่ลูกผู้ชายคำนี้มันน้อยไปต้องบอกว่ามันไม่ใช่คน ที่ทำกันแบบนี้ไอ้คนที่ทำมารวมกันเนี่ยมันไม่ใช่คนอ่ะมันไม่รู้จักคิดไม่รู้จักทำอ่ะ เหตุผลที่คนออกมาขนาดนี้คิดดูกันละกันนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องการจะต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมของสังคมเราอยากจะเห็นอะไรที่มันถูกต้อง นะครับเราไม่ได้หลงตาไม่ได้ชอบเขาที่ว่าเขามี personality ที่ดีนะไม่ใช่เขาว่าสวยเขาน่ารักแต่เรามองที่คุณลักษณะคือ characteristic เขาเป็นคนที่คิดดีนะทำดีแล้วก็บรรลุวุฒิภาวะทางอารมณ์ มีใครสักคนไหมเห็นว่าเขาเนี่ย ต่อว่าคนอื่นทั้งๆที่เขาโดนกระทำอย่างเงี้ยมีสักครั้งไหมครับที่เราเห็นนะไม่มี มีแต่เขาโดนกระทำอย่างเดียวแต่ว่าคนที่กระทำเขาจริงๆเนี่ยกลับมาร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายตีโพยตีพายว่าถูกกระทำ มันน่าทุเรศอ่ะ แล้วก็ชอบเอา ไปสร้างวาทกรรมว่า ไม่เห็นแก่คนไทยไม่รักกันเองโอ้ไอ้วาทกรรมนี้มันแบบโบราณมากอะสิ้นคิดน่ะตัวเขาเองเนี่ยมันไม่มีคุณค่าในตัวเองมันต้องเอาชาติมาอ้าง จริงๆสิ่งที่เขาเอาชาติมาอ้างเนี่ยมันกำลังทำลายชาตินะรู้ไปที่ไหนก็อายไปที่นั่นคนไทยเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ใจดีนะมีเมตตาแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับทุกคน แขกบ้านแขกเมืองมาเราต้อนรับขับสู้อย่างดีเลย แต่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะมันไม่ใช่สังคมไทยแล้วนะเขากำลังจะขายชาตินะไม่ใช่พวกเรามาด่าพวกเราเนี่ยว่าเป็นกระบือเป็นอะไรตาไม่ได้โกรธนะเพราะว่าตาหูไม่ค่อยดี หูก็ไม่ได้ยินตาก็ไม่เห็นพิมพ์อะไรมาก็ไม่เห็น พวกเราเนี่ยด้อมชราเนี่ยเราสู้ตายอยู่แล้ว <laughs>
ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ
อืม
The Well อ่ะ
เดี๋ยวแววแล้วก็เริ่มสมัคร ร้องไม่ได้
แม่พิธีกรเราเครียดนะสมมุติเราไปรายการแล้วร้องไม่ได้เงี้ยไม่ได้นะแม่อ่ะต่อเลย
เดี๋ยวเอาเพลงเข้ามาเล่นไม่ได้ไม่ได้ร้องไม่ได้ก็คือไม่ได้
อ่ะงั้นเอาเพลงอื่น
เพลงอะไร
ขำอะไรกันเนี่ย
อ่ะเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระต้องในหม้อ
ไม่เอา
เพราะในคลองมีหอยปูปลา
ไม่เอาเพลงความรักกันลองดิ
หนักกว่าเพลงความรัก
อ่ะความรักใหม่
อ่ะเริ่มดูดิ อ่ะร้องไม่ได้จริง
โอ้โหแล้วต้องบอกใครอย่าไปโยงนะแม่ผมไม่ได้ตั้งใจโยงใดๆไปทั้งสิ้น อ่ะมีเพลงอะไรไหม
ๆไม่มีละ
อ่ะไม่มีแล้ว
อืม
เก็บไว้ร้องในไลฟ์ตอนที่ร้องคนเดียวจะได้แบบว่า
เออ
จะได้แบบสุขสันต์สุขสันต์
อืม
ก็เน้นๆ <laughs> เขาบอกว่าแม่ขอแสงสุดท้ายหน่อย
แต่สุดท้ายเดี๋ยวไปฝึก
แม่ร้องปุ๊บสุดท้ายแสงสุดท้ายของชีวิต ความสุขก็สนุกดีวันนี้ก็ขอบคุณแม่มากที่มานั่งคุยกันก็ระหว่างจบนี่นะก็จบ
อืม
4 ทุ่มพอดีก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปพักผ่อนนู่นนี่ก็ระหว่างที่ผ่านมาก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งนู่นนี่แต่ก่อนนี่ป้าเขาไลฟ์คนชอบไล่ป้าไปเดี๋ยวนี้ไม่มีคนไล่นั่งนานๆสนุก happy happy เนาะ
อืม อืม
เห็นเนี่ยอะไรนะ
ฮะ
<laughs> ล่าสุดใครมาไปแชร์ให้แม่ดูอะไรนะลุงที่อะไรนะ
อ๋อ
ว่าเราโอ้เราสบายสบายบอกเพื่อนๆอย่าไปเครียด
ใช่ ลุงลุงไม่ไม่
แม่ บอก เอา เอาดีๆ เอาบอกตามมาตามอะไร
อ่ะลุงลุงลุงก็อายุเท่าๆน่าจะไม่เท่ากับแม่ใช่ไหม คนรุ่นเดียวกันน่ะใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ ก็คือ
พูดอะไรนะพูดจาแบบดีๆเพราะๆว่างๆก็ ถ้ารู้จักกันจะชวนไปทำบุญ
โอ้เขาไม่ไปกับแม่หรอกแต่ว่าก็คือว่าสำหรับแน็กอะผมมองผมเฉยๆมากทุกอย่างเพราะว่าคือประเด็นมีคนไปส่งให้แม่ก็คือสบายๆแม่ผมสบายๆอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่าจริงๆเราอายุเยอะกันแล้วก็รุ่นเยอะก็คือเราต่างใช้ชีวิตให้มีความสุข
เออ อืม อืม เหรอ เยอะละ น่าจะไม่เออ อืม
ก็ได้แล้ว นั่นแหละไม่มีอะไรตลกตลก
ไม่มีอะไรสบาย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 อืม
ใช่ใช่ <laughs> ก็ขอบคุณแม่มากที่มานั่งทอล์กกัน มีเรื่องอะไรแม่ก็ไปเล่าในไลฟ์ของแม่ สนุกสนุกเรื่องสบู่เอ้ยฝนตก
อืม
ฝนตกฝนตกฝนตกหนักมากๆเลย
เออเมื่อกี้
พี่กาต้องไปเก็บสติกเกอร์เจ็ตสกีก่อน
อืมถ้าแบบร้องเพลงง่ายๆก็แบบไม่น่า ก็บอกบ้านเรา แสนสุขใจ ถึงจะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา จริงไหม อืม
ไม่กำลังดูอยู่เครื่องชาร์จแบตสีส้มที่ไหนนะ
อืม บอกว่า
อ๋อเครื่องชาร์จแบตรถยนต์อยู่ตรงไหนนะพี่ อ๋อ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปวิ่งดูกันฝนตกเราไปเก็บของ
ได้ ได้ได้
มา วันนี้ก็
4 ทุ่ม
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์ในไม่กี่วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาขายของมาช่วยขายของมาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเรามาขายของกัน
มามามา เอาสบู่มาปักตะกร้าด้วยเนาะ
เดี๋ยวเอาสบู่แม่มาปักตะกร้าด้วยแล้วก็รอแชมพูเลยถ้าเสร็จก็ไว้มาปักตะกร้าขายกัน
ได้เลยได้เลย
วันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากขอบคุณทีมงานทุกคนเนี่ยกำลังเห็นพี่ก้าวิ่งกันใหญ่เลยเก็บของ
อืม
ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ที่มาร่วมสนุกกันก็คือว่าเรา
อืม
จะพยายามเน้นทำบ่อยๆทำบ่อยๆให้ได้จะทำบ่อยๆทำบ่อยๆจะได้มาร่วมสนุกซื้อของในราคาไม่แพงกันเท่าที่เราทำไหวนะแต่มันจะได้อยู่นานๆกันนะ
อืม
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับวันนี้ขอให้มีความสุขนอนหลับฝันดีนะฝนตกขับรถกลับบ้านกันอย่างดีๆปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าวันไหนนะครับพี่ซัน
อืม อืม
วันที่ 10
วันที่10วันที่10เจอกันก็จะพยายามทำให้สนุกเดี๋ยวผมคิดธีมด้วยวันนั้นทำอาหารเราสรุปเราเป็นธีมอะไรดี
ทีมเอา ไอรอนแมน
แล้วแมนยากพี่ เอาเดี๋ยวดูว่าเป็นถ้าเป็นจีนทันก็ได้
เอาเท่าที่มีอ่ะ อ่าลองดูลองดู
ลองแต่งเป็นแบบจีนเต็มๆดูกันหรือว่าถ้าเป็นแนว
อืม
สนุกสนุกเดี๋ยวลองหาวิธีแต่งดูมีเวลา1วันให้เตรียมตัวโคตรเยอะเลยเวลา
หนึ่งวันเอง
<laughs> 1วันเพราะว่าวันนี้วันที่8แล้วพรุ่งนี้9 แล้วก็
โอ้ยแป๊บเดียวนะ
อีกวัน10แล้ว
วันก็10ละ
โอเคเจอกันวันนี้ขอบคุณทุกคนมากฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวผมก็ไปแวะห้องนู้นห้องนี้เจอกันขอบคุณครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ